คืนนี้ผมจะทำให้พี่เป็นของผมคืนนี้ผมจะทำให้พี่เป็นของผม
จน
จุน
ฮัลโหลพี่คิน พี่คินรู้หรือยังครับ ว่าผมได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ด้วย ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่คิน พี่คินครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
นี่ใครครับ
ไม่รู้สิรู้แค่ว่าผมกำลังสนุกกับคุณนาคินอยู่แหละ
มึงเป็นใคร
นั่นน่ะสิผมเป็นใครกันนะ
พี่คินกูอยู่ไหน
อาคินเหรอเขาก็นอนอยู่กับผมนี่แหละครับแล้วมีธุระอะไรหรือเปล่าครับพอดีว่าทางเราเนี่ยกำลังสนุกกันอยู่เลยอะ
กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นใคร แต่ถ้ามึงกล้าแตะต้องพี่อาคินนะมึงเจอกูแน่
คุณอาคินเวลาที่เขาหลับเนี่ยเขาน่ารักนะโทษทีครับผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะเคยเห็นหรือเปล่านะแต่เวลาที่ผมเห็นของสวยๆแล้วเนี่ยผมก็อดอวดคนอื่นไม่ไหวเลยอะ
มึงทำอะไรพี่อาคิน
ถ้ามีโอกาสก็ลองมาถามเจ้าตัวเอาเองแล้วกันแค่นี้นะนี่มีเจ้าของแล้วเหรอเอาเถอะใครจะไปสนวะ